สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณต้องขนหัวลุก เรื่องราวของบ้านร้างริมแม่น้ำป่าสักในจังหวัดหนึ่ง บ้านไม้เก่าที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้หลังมืด เพราะมีคนเคยเห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นตรงหน้าต่าง มีหญิงสาวในชุดไทยนั่งอยู่ริมหน้าต่างกลางดึก จ้องออกไปยังแม่น้ำอย่างเงียบสงัด ใครที่เคยผ่านไปใกล้ๆ บ้านหลังนี้ เล่าเหมือนกันทุกคนว่าเห็นเธอนิ่งๆ ไม่ขยับ ไม่พูด และบางครั้งเหมือนมีเสียงหัวเราะเบาๆ แว่วออกมาจากตัวบ้าน แต่พอหันกลับไปก็ไม่พบใคร บางคนที่กล้าเข้าไปสำรวจบ้าน บอกว่าประตูบ้านเปิดปิดเอง เหมือนมีใครอยู่ข้างใน และอากาศเย็นเยียบจนขนลุก เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ทุกฝีก้าว หลายครั้งในคืนที่แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่าง เงาของหญิงสาวในชุดไทยปรากฏชัด นั่งจ้องมองแม่น้ำ ราวกับรอคอยใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่าง ชาวบ้านบางคนเล่าว่า เธออาจเป็นเจ้าของบ้านเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือวิญญาณที่ยังผูกพันกับความทรงจำจนไม่อาจไปไหน ผู้ที่กล้าเข้าไปบ้านหลังนี้ ต่างรู้สึกเหมือนมีใครใกล้ตัว แม้จะไม่เห็นร่างกาย และในบางคืนเสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนมีใครเดินอยู่ข้างหลัง ทำให้ความเงียบของบ้านกลายเป็นความหวาดกลัวที่จับต้องได้ บ้านหลังนี้จึงเป็นที่หลบหลีกของคนทั้งหลาย ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หลังค่ำ แต่ก็มีคนที่ชอบความตื่นเต้น กล้าที่จะเข้าไปสำรวจ แล้วกลับออกมาเล่าเรื่องราวให้ฟังด้วยความสั่นเทา ชายหญิงหลายคนยืนยันเหมือนกันว่า ร่างของหญิงสาวชุดไทย ยังคงนั่งอยู่ริมหน้าต่างเหมือนรอคอยบางสิ่ง และเมื่อคุณมองตามไปยังแม่น้ำ เธอก็ยังคงจ้องมองด้วยสายตาที่เย็นเยียบ นี่คือบ้านร้างริมแม่น้ำป่าสัก บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เรื่องเล่า และความลี้ลับที่คุณอาจเห็นด้วยตาตัวเอง หากกล้าเข้าไปใกล้ในยามค่ำคืน ท่านผู้ฟังครับ คืนนี้เรื่องราวของบ้านร้างริมแม่น้ำป่าสัก ก็ขอฝากไว้ให้คุณได้จินตนาการ และระวังเมื่อเดินผ่านบ้านร้างในคืนมืด ถ้าไม่อยากเจอสิ่งที่คุณไม่คาดคิด ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเสียงกระซิบเที่ยงคืนตอนต่อไป